สวัสดีจ้าพี่น้องชาวยูทูบเด้อ เบิ่งสามีข่อยก็เริ่มการทำงานแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ชีวิตของลาว ลาวเซาไข้ละจ้ะ ลาวดีขึ้นจักหน้อยละ ดีขึ้นหลายเติบแล้วว่า 80% เหลืออีก 20% เสียงดังจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ทำงานแล้วล่ะลาว แล้วก่ออิฐบล็อกจ้ะ ผสมปูนก่ออิฐบล็อกช่องลมนี่ล่ะจ้ะ เอาเจ้าเฒ่าเจ้า เจ้าเฒ่าเจ้า เอาเจ้าเฒ่าเจ้า <laughs> เอ้ย เจ้าเฒ่าเจ้า ยังบ่ไคคักดอกจ้ะ ลาวอยากเฮ็ดงานดีกว่านอนนั่งอยู่ซื่อๆ ลาวว่า เอา ข้อยก็ว่าแล้วแต่เธอ เพราะว่าใส่ผ้าปิดปากให้เด้อฮะนี่ เฮีย จักสิฟังบ่ฟังเด้อพี่น้อง ลาวเว้ายากยาก ฮันนี่ได้สบรอเกินวอสะ
There's a few of them like that. Just have to pick the best ones you have spare.
แจ้งขึ้นจักหน่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งการทำงานของลาวเด้อจ้ะ ข่อยไปอาบน้ำถูเฮือนหยังแล้ว ข่อยสิมาซอยลาวจ้ะ ชีวิตลาวจ้ะกับข่อย แล้วล้างเด้อบัดนี้จ้ะพี่น้อง ปั้นปูนแล้วก็มาปั้นน้ำล้างสะอาดสะอ้านจ้ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วค่ะ สามีข่อย เอา ลาวสิเฮ็ดหยัง ลาวสิบ่ขี้หลงขี้ลืมเด้อจ้ะ ลาวความจำดีกว่าข่อยอีกพี่น้อง Can I help you? Tell me.
Nothing for you to do.
ก่ออิฐบล็อกอะนะพี่น้อง เบิ่งลูกข่อยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว กินหาบ่เบิด มันบ่อยากกินหลายละหมาน้อย มันอยากกินน้อยลงล่ะ ก็ล้างถ้วยล้างเซิงเพิ่นแบบนี้ล่ะจ้ะ กวาดไว้ อันนี้ก็ที่นอนเพิ่นก็ออกมาตาก ฝนตกเบิดคืนจ้ะเมื่อคืนนี่ พุ้น ฝนตกก็จั่งเก็บเข้า อันนี้ที่เฮือนอ้ายเด้อจ้ะ ของแจ็คกี้จ้ะ เพิ่นบ่เข้านอนให้ข่อยเลยพี่น้อง เพิ่นอันสิ 4 ปีแล้วเนาะจ้ะ 3 ปีกว่าล่ะ มันใหญ่ล่ะ เพิ่งเฮ็ดเฮือนให้ เอาหมาน้อยมาเลี้ยงก็เลยเฮ็ดเฮือนให้เพิ่น อันนี้เฮือนหมาน้อยจ้ะ ได้ 3 เดือนกว่าล่ะ อันนี้เฮือนอันคำคูณหมาน้อย สิมีตุ๊กตาด้วยพี่น้อง หมาข่อยเบิ่งผู้มาแล้วผู้ คำคูณ มา say hello FC แม่สิลูก พุ้น หมาน้อยข่อยพี่น้อง คำคูณ เฮ้ย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ฮู้จักความ ฮู้จักความพี่น้อง มาแม่ขอมือหน่อยเร็ว ได้ยินเสียงเฮานี่ย่าง ขอมือหน่อย ขอมือให้แม่มือหน่อย เฮือนเพิ่นเขาก็เอาที่นอนเพิ่นหยังออกมาตาก สลัดฝุ่นสลัดหยังออก ความสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วก็แพงจ้ะ เออ มาดู มาดูพ่อทำไรเนี่ย เออ ต้นกล้วย โอ้ย กล้วยตานีแม่นแต่แม่นใบงามพี่น้องเบิ่งพู้น ไผอยากได้มาเอาเด้อ จะให้ซื่อๆ จ้ะ มาเกาะเอาเลยจ้ะ ไปห่อข้าวตอกข้าวต้ม เฮ็ดขันบักบอกขันบักเบนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บักมี่ข่อยก็กำลังใหญ่ อันนี้ก็หญ้ามาเลเซียที่ข่อยปลูกเอง ขุดทีละ 5 ต้น 10 ต้น ปลูกแต่ละมื้อไปนะพี่น้อง กระบะผสมปูน ก็ข่อยละผสมให้ลาว เฮ็ดให้ลาว เฮ็ดนำกันจ้ะ ลาวเป็นคนก่อ เป็นคนใส่สมองเนาะ ข่อยก็เป็นคนใส่แฮงให้ลาว ลาวก็ใส่แฮงนำจ้ะ
Can you get me a mask, please?
All right. In your car, I think. Just when after here, 10 minutes. I go take the car key after.
There's maybe one next to the bed. A mask.
Dirty now, bacteria. Must use one time, they put the bin. ข่อยสิไปเอาผ้าปิดปากให้ลาว เพราะว่าเดี๋ยวข่อยถ่ายวิดีโอก่อนพี่น้อง สิไปเอาให้ดอก ข่อยบอก ข่อยยังเรียนตัดต่อวิดีโอยังบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิหัดเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ เบิดมื้อเฮ็ดให้มันเป็น ข่อยสิตัดต่อวิดีโอให้ซุมเจ้าเบิ่งคักๆ จ้ะ ข่อยสิจริงจังกับยูทูบแล้วพี่น้อง เล่นๆ หัวมาหลายปีแล้วจ้ะ อันร้านเสริมสวยร้านนวดกะบ่ค่อยมีคน เพราะว่าอันข่อยมีแต่เวียกเวียก เวลาลูกค้าโทรนัดโทรถามนะ ก็เลยบ่ค่อยอยากมีไผมา แล้วมันอยู่ข้างในนำจ้ะ แล้วข่อยก็บ่มีเวลานำพี่น้อง เฮ็ดนำผัวนี่ล่ะ ดูแลเพิ่นแบบนี้ล่ะ เฮ็ดเล็กละน้อยนำเพิ่นล่ะ ชีวิตบั้นปลายวัยเกษียณเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำสามีล่ะจ้ะ ซอยกันไป ชีวิตบั้นปลาย ตราบที่ยังมีลมหายใจ ดูแลลาวแบบนี้ล่ะจ้ะ ตอนที่ข่อยอยู่สกอตแลนด์ ข่อยกะเฮ็ดหยังบ่เป็น รถกะขับบ่เป็น หนังสือก็อ่านออกแน่บ่ออกแน่ เว้ากะผู้อื่นก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่อง มีแต่สามีฟังรู้เรื่อง ลาวก็ดูแลข่อยเบิดซุอย่างภายใน 7 ปีนะพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็เลยสัญญากับข่อยกับสัญญากับลาวกับชีวิตเจ้าของอะล่ะ สัญญากับเจ้าของไว้ล่ะจ้ะว่า เวลากลับมาอยู่เมืองไทยบั้นปลายชีวิต ลาวเกษียณ ฉันสิดูแลเธอทุกอย่าง ก็ซอยกันไป ดูแลกันซึ่งกันและกันจ้ะพี่น้อง โอ้ยนะ ลูกข่อยก็ได้ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าเฮือนเพิ่นได้บัดนี้ Get in.
My lighter gone.
I give back to you. โอเค ข่อย เดี๋ยว I get back for you. ข่อยยืมไฟแช็กลาวไป เดี๋ยวข่อยไปเอาไฟแช็กให้ลาวก่อน And can you show my video around? I go take light for you. Oh, your hand. Okay, show, talk English. Show them.
No.
They want to see you go and pick up a lighter and bring it back.
No, you bell, I say. Show them. You can speak English, show them. น้ำก็ยังบ่ทันได้อาบพี่น้องเอ้ย สามีก็ได้บอกว่าหาเอาไปสู่ซีซองเบิ่งก่อนอิฐบล็อก อิฐบล็อกอันที่เธอก่อให้ FC เบิ่ง กลับมาส่องใส่เฮา แล้วบอกบ่เป็นพี่น้อง โอเค ขอบคุณ thank you guys. ลูกข่อยก็ได้ยินเสียงแม่ สูบยาพี่น้อง พุ่นแล้วสูบยา สูบโพดสูบเหลือจ้ะสามีข่อย พุ่น หญ้าข่อยก็เขียวอึมลืมอึมลืมขึ้นมาเลยพี่น้อง ยามฝนเนาะจ้ะ ใหญ่ไวๆ ยาวไวๆ หญ้านวลนาง ถืกแดดถืกฝนเขียวครึมๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งผู้ซุ่มพวงคามข่อยก็ได้ กำลังไต่ขึ้นจ้ะ ยามนี่ยามฝน ดอกมันบ่ค่อยแตก แต่มันก็แตกได้พี่น้อง ได้ข่อยสิซูมให้ซุมเจ้าเบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สีม่วง
You're not supposed to eat paper. Paper's not good for you. Why are you eating paper?
ว่าหมาเพิ่นกินกระดาษ เว้ากับหมา <laughs> What your dad talk with you? คำคูณ name อันเพิ่นชื่อหมาน้อย เพิ่นชื่อคำคูณนะพี่น้องเด้อ แพงแพง เฮาได้ยินเสียงข่อยพี่น้อง ก็พอ ตื่นเช้ามานี่ท่าเฮาอยู่ทางใต้ล่ะ หิวข้าวบ่หรือแนวใด ฝนตกบอกว่าให้เข้าเฮือน บอกเข้าบ้าน เข้าบ้าน เพิ่นก็แล่นเข้าเฮือนเพิ่นได้พี่น้อง หมาน้อยข่อย เฮือนเพิ่นก็มีไฟโซลาร์เซลล์ได้พี่น้องเด้อ โซลาร์เซลล์พุ้น กลางคืนมาโซลาร์เซลล์ไล่ยุงนะจ๊ะ กลางคืนมามันก็ติด แต่มันบ่ได้เหอะเบิดคืน มันฮอดแค่ 6 ทุ่มพี่น้อง มันสมราคาอยู่ดอก 200 กว่าบาท นี่เด้ เพิ่นก็ก่อแอว พากันเทขอกเทคานเอาพี่น้องเอ้ย ข้อยหาบ่มีเวลาถ่ายลงยูทูบให้เจ้าเบิ่งเบิดสู่อันสู่แนว บัดนี้ข้อยสิตั้งใจเฮ็ดจบเจือแล้วพี่น้อง ข้อยสิหัดตัดต่อเฮ็ดให้ซุมเจ้าเบิ่งคักๆ ตอนนี้เฮ็ดถ่ายเบิดก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เออ ถ่ายเบิดก่อนนี่ล่ะ แล้วก่อช่องลมเอาจ้ะพี่น้อง สามีข่อย ลาวบ่เคยเฮ็ดก่ออิหยังดอก ลาวก็เรียนรู้เอา ลาวก็เป็นช่าง แต่ลาวเฮ็ดติดกระเบื้อง แต่กับหินขัดนะ บริษัทลาวเฮ็ดอยู่ อันตอนอยู่สกอตแลนด์ ลาวเฮ็ดแต่อันนี้จ้ะ ลาวก็เฮ็ดนำลูกลาว ลาวจะรับเหมา บัดลาวก็เกษียณแล้ว ลาวก็ต่อให้ลูกลาวเฮ็ดต่อ ลาวก็กลับมาอยู่เมืองไทยนำข่อยจ้ะ อิฐช่องลม เครื่องหมวก เครื่องไม้ เครื่องมือซื้อใหม่เบิดพี่น้อง เบิดตั้งหลายหมื่นเลยนะ เครื่องมือลาวซื้อ ลาวว่ามันต้องมีทุกอย่างที่เราทำ เราต้องมีนะฝรั่ง บ่ไปยืมบ่หยังนะ ต้องมีของเจ้าของเราอะ เฮาต้องใช้อยู่แล้ว ซื้อเองเบิดสิแพงส่ำใดก็ซื้อพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ไปลักซื้อ ข่อยบ่ฮู้ ข่อยเสียดายเงิน มึงแล้วก็เนียบไปเบิดเลยเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นอันที่อันเฮาไปซื้อเป็นบล็อกต่อเข้ามานะ เห็นบ่ มันเนียบ อันนี้คือสามีข่อยก่อบัดนี้ เนียบไปนำกันเบิดเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เนียบไปเบิดเลย อันนี้คือสามีก่อจ้ะ แล้วใส่ปูนกาวจ้ะพี่น้อง ที่เราผสม ที่เราปั่นน่ะ ที่ข่อยให้เบิ่งหั่นล่ะจ้ะ พุ้นเงียบไปนำกันเบิดทุกซอกทุกมุมพี่น้องจ้ะ เบิ่งสามีข่อย ลาวเป๊ะได้จ้ะ อันใดลาวบ่เป๊ะลาวสิรื้อออกเฮ็ดใหม่เบิดเลย มิลเดียวก็บ่ได้พี่น้อง เช็คลาวก่ออิฐนี่ ข่อยก็ก่อใส่ลาวนำจ้ะ วัดระดับน้ำเบิดทุกก้อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เข็นเส้นเอ็นให้ข่อย แล้วข่อยก็ก่อนำลาว นี่ดิ ข่อยก่อเอง ลาวว่าเธอคือก่อเบี้ยว เข็น ลาวก็เฮ็ดของลาวเนาะ แล้วก็ลาว ข่อยก็ก่อ ลาวเข็นเส้นเอ็นให้ข่อยพี่น้อง เส้นเชือกนะจ้ะ อันนี้เป็นห้องกินข้าวเนาะพี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นส่วนทางนี้ แอเรียนี่ก็สิเป็นหม่องเก็บของจ้ะ เมตร 50 เก็บพวกหม้อแหกแตกกระโปะ ถ้วยซอกถ้วยชามนะพี่น้อง ก็สิเป็นใส่ผนังม่อน ซีเมนต์บอร์ด เลื่อนปิดเอา เก็บของเพื่อได้ติดแอร์ติดหยังหม่องนี้ให้ลาวอยู่กลางเว็น หม่องกินข้าว หม่องเบิ่งโทรทัศน์ลาวกลางเว็นจ้ะ หม่องนี้ก็สิกั้นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ย่างประตูออกไปจ้ะ ประตูย่างออกไปเป็นครัวจ้ะพี่น้อง กั้นครัวข้างนอกจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นห้องกินข้าว ไดนิ่งรูมเนาะ มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าว รับแขกพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายมาหามาชมมากินข้าวนำพ่อแม่พี่น้องล่ะจ้ะ ก็สิอยู่ข้างใต้ ข้างเทิงย่างขึ้นย่างลงมันยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันแล้วก่อน เฮ็ดเอาเทื่อเล็กเทื่อละหน่อยล่ะจ้ะ แล้วเฮ็ดคักเฮ็ดจ้างช่าง เฮ็ดบ่คักแล้วลาวสิอันนั้นเขา คอยเฮ็ดไปทีละน้อยล่ะจ้ะ เบิดหลายก็จ้างช่างพี่น้อง เออ เอาสิได้ล่ำลาพี่น้องแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ชีวิตเมียฝรั่งโลโซกับสามีฝรั่งโลโซนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆเนี่ยจ้ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดให้เบิ่งต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า Can you say goodbye? บ่เว้าเด้อพี่น้องเอ้ย